มันยังไม่มีันยังีนี่นี่นี่กล้วยบ่นี่กล้วยบ่อนี่นะวันตะกาเราเคยเห็นกล้วยเหม็นกล้วยเลยลูไม่เห็นหมบุบายบ่ได้เด้วดูกล้คายเลยอน้อไม่แข้งไม้ซ่ไอ้ที่ไี่เลย้าชมุวดบ่จุไผต้มเนี่ย้าวมวดบ่อันไหนขอาวมวดบ่ แม่บ no ่เข้าใจมืเอนี <full story. S 2> ้คือเปยังเหมือนเดิมเมนี้คือยังเหมือนเดิมเดินเด็กแท้ถ้าพ่อบอกสวัสดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ยเด็กหน่อยเซนซุนหมอยอมนอนเด้อเอนี่พุทธาพ่อเพิ่นสี่สามถุงขอสิจุ่มนะ ฟอสิมาบ่กมือนนีบอกฟอร์ซิมาล้วดีใจโอ้โอโอ้โอ้เขินแม่บอก <laughs> เอ <laughs> นี่ยเจ็บมือแล้วถาพอแล้วไงแล้วคขนนะแล้วืขนนะมึงไม่ปะเฟี้ยง บนตีกล้องแม่ตีกล้องแม่ตีเห็นยังไม่สบายดีนะแม่สบายดีอ่แม่ตีกองแม่แม่ตีแล้ <c oughs> แกักกักแหละอ่ะสบายดีก่อนสบายดีปะลุงเถอะออมาเดินขึ้นบ้านดีๆชุนหน่อยชุนหน่อยแม่ผมพาลงประหลัดพอแล้วนี่ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาหนีกันไปไปสบายดีงามงำไหม ถึงอยากเฮ็ดโอ้ยงามแท้อ,นนอ,อ,นอ,นอันนี้เอ่ถาพ่อบ่เหอะนีถาต้อนขนมพ่อบ่อกนอนข้างๆอย่างนี้อันนี่นอนข้ขางๆอางนี้เขินเขินเนาะเนี่ยอยากนอนแล้วจ๊ะนนี้อยากนอนไหนก็นอนไหนชิคิบิถาเราทีเนี่ย มืออื่นจะเจอกันอยู่ว่าว่าพ่อบุญมาว่าอยากไปไซ้ว่าจะไปไซ้มาลุฮะฮะพ่อบุญมาว่าจะไปไซ้เฮ้อวยเ้อวยขิ้นนี่ราเพลงวะดีใจพ่อบุญจิมาร้องเพลง มาสัวรว่าจักไดพี่น้องจักใดด็กน้อยฮะผู้่าพอสิมาแลยก็ประหลประนอนนะโทั้งเต่นทั้งดองวะดีาดีใจเลยนวดีใจเลยนวดีใจเลยวดีใจเลย้วดีใจ้วดีใจเลยนดีใจถาพอแล้วไหมแดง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 แงแ เอาบปจี hại ใช้พรางมึงอ้วยยิ่งเงินมาเสียงรถยน่ะมาหรอบอพาต้อนแล้วยักพาอยู่เนาะฮะพาต้อนพอแล้วจักกันนี่บอพอแล้วพอให้มาหึพอวาดบออี้งัวอยู่ใช่หรอจีมวยที่ เคลื่อน่ขี่มาดีน่ะเออม้วขี่ใช่เคือนอ่ะบอกว่าต้องลอกจ่องประตูพี่น้องไงเนาะจ่องแล้วจ่องอีกโยไป้ายยอมนับยอมนอนราวาพอพิน่นโทรมาตอนเมือง<อ><อ>หนึ่งเลยนะพี่น้องโทรมาว่าอยู่มินิมามร์เด็กโมเมนอยู่บอลปีกไก่ไง ไม่เ uh, uh, ่งองจอูเป็ดจอ้ตื่นเต้นบอตื่นเต้นเน่นับบอนิ่งชูเป็ด้ตื่นเต้นลายบอหนีบมดอีหล่ะตื่นเต้นแหงบอ่อือมเวลาเวลาตื่นเต้นอย่างแหงน่ะนับก้อนนบอไม่เกเนี่ยนะเออแล้วอันนี้แล้วเก้งนี่ก็เก้ง เบิ่งแม่มัดให้ใหม่ผมนะมะข้าวป่ากันะมะตั้งนะตั้งตาล้อนอนล้อนั่งล้อก็ยังบ่วาไมา้โยเนื้อแย่ <c oughs> ไปนอนปลุกไปบืึนบืึนจังเจอแล้วไปบืึนแล้วก็มาแล้วก็นอนตื่นมากกับห็นเลยวันยอมนอนนะเดี๋ยวนี้จังไดก็สิล้อบ่หรอจังไดก็สิล้บอบ่เดี๋ยวนี้นะ รอแล้วรออีกบ่รอพ่อบุญมาลูกบ่กินหอดแล้วบ่กินหอดแฮงบ่ฮะกิเบาจิบเจือบห่ายบ่กินหอดหฮงเห่ดอก อันจ้องกับประตูนะจ้องแล้วจ้องอีกเยอะ <c oughs> ห่คอยพอไม่เกลือนี่ลบลตึกว่าล็อกอันนี้วาสนาจ้าวัสนาจ้าวา <c oughs> สนา <c oughs> เธอกินฮอดพ่อเธอเหรอฮึฮอดพ่อบ่ลูกฮึตั้งหน้าตั้งตาดุกเอ้ยนุเฮียนุเฮียนอนเออว้าอย่างไรบลูกมันกินอะตัวนี้นุ่งเฮียใช่ไหนอนบางหมดบางหมดมาแล้ว ชุดหน้าก็มุดมากเลยฮะบอลได้บอลบาดน,นะบอลได้บอลบาดเนาะขาวน่หมใช้โอ,อ้ยไพ่ชอตไพ่ชอ,ชอเอาไปทิมใช้ขยปปะมปลุกไปทิมใช้กลองขยะเนอะกลอง,งตัวนั่นขยะแก,กะนมใส่ย้ำหลอกลูกนะย้ำหลอกเดี๋ยวบื่นไม่ใาทิคแล้ มายอมนอนเออสิทาสติกอีก่บ่นี่นะบ่ต่นเต้นมาแล้วนี่ตื่นเต้นพอชิมากเออเห็นอะไรขอบใจแม่ก่อนขอบใจก่อนแม่สิเปิดให้ใจแม่ใจเลวสบายดีก่อนสบายดีลุงป่าลุงป่าลุง F C I P ทุกทุกทาน จุ๊จุ๊ัมทุกถูกทานจุ๊จุทชัม <laughs> หักเอ้อ <laughs> <laughs> ชัมเพ้่จุ๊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 อืมชัมโมบมตื่นเต้นพอชีมาหี่พอได้ว้าแล้วนิารูงเลยหน่นะบังคับได้ลงแกแค่แค่ชีวาอันนี้เธดีใจด้ดีใจพอไปมาเลยมูบอกอย่างเห็ดอย่างก็เห็นเอาลูกอ่ะเอาลูกขึ้นมา bềng mình bẩn mà non ha đơ, ủa, tha vẫn thử nè, lần nào đủ bẩn nhương bèn vợ, tha cứ bưng bèn, ok vậy, ngâm nè, giờ, áo, uyên lôi ở cửa tủ vào nè, bèn Đi đi Phở xì mà tên nào chắc tên ta à nè ôi Thôi, phở Nhẹ nhàng ạ hiện tốn ăn hiếp nhàng này, này. Bít mấy Bố này ไปน,นอนปะลุกป,ปะปน,นอนปะน,นอนถาแล้วปะ <S <S เอาอเดียวพ่อเอาเดียวพ่อมันจะค้นออกมาหลายมันยังหกน,นะเนี่ยเมียนยังก็บมเป็นที่เป็นทา,างนี่นะลูกก็คคนออกมาที่เก่าเมียน,นยังก็ได้นอ,อนเดียวลูก ไม่สิคุหานนี่เอาเอาแป้งใช้มือเุ้ยนี่หน่อยจักจักทาแป้งทาขิ find, ้วทาข้างเข็ดไปทุกที่อีกเอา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 ตัวนั้นนะจำเอานั่นนะเอาแปรงหันนี่ งามแล uh ้วบบดนี้พ่อลงะแท้ๆบดนี้อ้ยนทำได้เป็น้ังวนทำได้เป็น้งก็ดึกไปอยากท่ากันที่ท่าเฮ้ก็ดึกไปอยากท่าเนาะโอ้ยงามเลยเด้คุณนายเอ้ยอุ้ยเพื่เบิ้มเข่าหูนะ เบิ้งเมย์ปะแป้งเขาหูนี่นอนจังชีแก่เพิ่นผมนะพี่น้องเพิ่นยังดินอยู่นะมันเขาปากเขายังเพิ่นโอ้ยขี้เดียดเด้นางงามเอ้ยโนอโงน,นี่ท่าหนาอยู่งามแท้น่ป้าตุ๊ออกหน,น้าเหมาะกระต้อนเยอะเลยก็ดิ้งอันนี่ ยเยวเขียนนั่นน่นเขียนนั่นนั่นเอามาทาหนาหนาเป็นชิวิ่งเด้อใครจะทาอะไรนะัน่น,น,นดนูนางทาเด้อแม่เปาของนั่ก็เด้อเด้อนางทาเด้อนางทาแป้งอยู่นี่เด้ออันบ้านูาน้น <Okay. Okay. S 2> โอเคโอเคโอเคแม่เป่าของนั่งเด้อนี่ของนั่นด้วเออลูกนั่งทาแป้งอยู่นี่เด้อลูกจะดินละลนดินประตูทีบเด้อ เข้ามาคืยังบริยาและปลาลุงแล้วุบูคนเดียวกนเ็กจวกองนำมายังบรียาเวอนี่งามเลยกัยังบุรยาอยู่บวอนี่นะบุคืองามแล้วก็ยังบุรยาอยู่นี่นะ พ่อได้นะหนะเหยยเนอบิึงหะิึงฮะหน่ะนะิึงฮะแม่เมึงนี่พอได้นาะปิดไปน,น้อนุ่งนุน่คงวาดคงวาดบอกะบ่าคงไม่จอย,จอยจดินของแม่ว่ายาแม่ให้บอก บ่ขอแม่ได้ขอก่อนขอแม่แล้วบ่ใช้แป้งง่ายกว่างามเนี่ยพีพ่อบุญทาแป้งมันแห้งพ่อบุญหอมบอ่บ่มันแห้งแล้วเอาน้ำปักบ่น้ำปักพ่อบุญหอมแล้วพ่อบุญเอาน้ำปัก ืันนี้ได้พอบุญสิมาแต่วเบี้ยดีใจอยู่ได้ว่าดีใจนี่ชุดๆเลย,ยแตกไปจักลูกค่ะโดนยักเลยลูกอะไรเห็ดโลนเอ้าจำไปมอช้างลุกกระเดียกเฮนะงามได้ไกันไรเมื่ออาหันมาให้ปลาลุกม,องอมึงอยู่ถามปลาลุกอยู่ปลาลุงเหาะบาดงามบ่เบาอยู่ ปลาลุงมัดงามบ่มเหรอมัดตัดเฉมช่วยแล้วนี่ค่ะถามมืงองยุ่งค่ะปลาลุงว่าวา่าสิงามหรือวะนีไ่ได้ปลาลุงว่ะเอาปลาฉีดลมชดลมชฉลุแป้งมังค่าหูหลังนะคะเยอะจาเฮ็ดมันทิสชูช่อืมมื่อนีร่ดีใจพอชิมาตึงเต้นไม่ได้วะ ของแม่ปะของแม่เอาไว้ยื้เราป่เนี่เออเอาไว้เนาะยันดุกินเนาะเฮ้ยยืนงกมาปิดไว้ปิดไว้ันหกนะนี่เอาบีหน่อยว่านี่เอาบนี่ปซื้งบ้าบีบ้านกัน เบอรงซีบีให้นี่นี่แค่นกรีบิวงไวนี่นีนีบบ่มีนุง่งกลางอาบบอย่าเห็ดมันมันชิยงคะชาย,ยูแม่เงินหยดบยแม่เงี้หนูงม่เลยอันไหนตีตึ๊ก ดิโน in ok ่เหรอไม่เลยไปดูเฮ้ยไปเห็นยังให้ไปนั่งอยู่หันบอบ่บอกลูกกับปุยางามเลยเลยพ่อบุญมาในกระโดงเลยนี่นะพ่อบุญมาในกระโดงลูกสาวเจ้าของลงมาแล้วงามเด้ว พอบูญมานี่กระดงนะฮะไพเด้นนี่หมาแล้วฮอาฮาฮ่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 อฮ่อาฮ่าฮ่นอ่เด้าฮ่าฮ่านอนฮ่าฮ่นน้าฮ่าฮ่าเจาาฮ่าฮน,นา,านถา่าฮาฮาฮา่า่า่า ย่างบ,บัว่าอยู่พี่น้องเลยเนาะคือว่าแล้วเผือกชีฮอดมันก็เฮือกเติมเนาะทางมันก็ยากในเขาบ้านเราก่ะพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวรอพ่อเพิ่นมาก,ก่อนนะปจอยชิชัอกคลิปมันก่อนพี่น้องเยนี่กินเชือบเปิดกันนี่เชือบเปิดกูใช่ใช่เมนบอกเมนนบอ Mên bó Mên bó bà nè Mên bó Xong lúc xong lúc Wow men đi đi nè Chỏ đắp bùi chọ Thế à, nhắc hết Thế Ôi ôi ôi

คนกับพ่อคน่พออุ้มมาอู้ดีใจดีใจวะมันมืดมันมืดได้เดียวทั้งไดดมันก็มืดอยากปี่ปุยได้เพื่นหอมแท้ไหมหอมใช่เด้อเพ่อนทาแป้งชุดฟองนึ่งป้งแป้งแค่หนึ่งฟองเะทางทาติ๊กแค่หย่างเงาะทาพอหอยบ้าหวาน ม่ว่าวะใช้พอะไรี้ย้มเอนเด้บื่นจะได้กินนะดิอ้เหี่ยงลอู้ลอกบัวมากยังเลใส่บัวนี่แยมอยากได้บันี่กิด้วหลอกอะไรอ่ะไอแยมอยากได้ เปิดเบาอีกอ้ตัมนกลิ่นนะเล้อนี่นะบอกไกินได้นี่นะคืออีหยังนี่นะอีหยังไม่มีหยังีหยัง่มหยังไนี่นี่กล้วยบ่กล้วยบ่นี่นะวันตะกาแเ้วเคยเห็นกล้วยเมนกล้วยเนอะูนมไม่นี่พี่มลบัวบายเอะหน่กระายเด้ออู้ ไม่พังไม่ส่อไอ้ที่นี่ก็ใใบุตเอาชวดบ่จุไปต้มนี่เาชวดบ่อันไหนเอาชวดบ่แม่บอก้าใจเจ้กดูว่าไงเจ้าใจว่พาะดูว่าไงเขาชวนต้มลูกต้มไม่กินเหอคือว่นอนนี่คือว่านอน ดีใจด <uur> ีใจไม่ให้ได้ไดดีใจเย่ๆนะเย่ม่พอหอมมะม่วหมไหมหนแล้หอมนลแล้มีน้ำอยู่บ่ายังยังมีน้ำอยู่เห็ไหมีน้เออมาพี่มีน้ำบ่ถามนยเออพอไปแล้วจ้ะพอไปอีกมั้งบัตี้เหรอวาหากมานี่เหอหอมด้วยน้องใหม่บทหนึ่งเลยบอลมีแต่หายปันกันนั่นแะจะ ตันกะต้มเอาก็ต้มแเขาอกินนั่นแหละไม่กินแม่นี่กินไหมพ่ยกินม่บุญเนอะอนี่กัน้องใม่เอ่ใ่เะต้มไต้มนนพอซื้อบ่นี่ค่ะไปซื้อท้องฝกเราขายลูกขายขายบ่อใหญ่บ่อใหบว้าขายขายุพ่อปาก้นเห็นไห มืดบ่เหมื่อบายาบาอมแท้เลมาชิยนีุ่ยปุยใช่เหรอบ่มึนใจบ่พ่อเถอะถามพ่ออยู่บ่ม่ให้ถามพ่อนะพ่อก็สื่นใจบ่หอมบุกนะเอมเีปุย่นะ เง่ายเด็กง้ยง e like ่ายเดกนะเง้ยน er> ่ี่ะออย่าเห็ดอย่าเห็ดดูสีหายไปดูไปไปาปจรไ้ไจู้ไปดูปบชอยเด้อเเดี๋ยวบาตรชีชอยค่ะอุ้มอ่อุ้ม่เอออันนี้คือผักอะไรน่าตะกูเออดูแกมแจวเอาลงก่อนเนาะมันสีมันสีแหละเลย สาน้ำเนี่ยไปนู before now. Before now. ้นไปแล้วไปน้โอ้ยม้ำอาะน้ำม้าปาปูซต้มน้ำหม่ปะมือนนสีนิดนีงน้ำใม้นี่มันจืดไงก็เด็วตีลูกกวามือเทอันนี้ยานเด้

มึงตุนดำเอ้ยมึงใส่เกลือแรงม,มาค่ะเอะปูไปหน้าตู้บ่าุ้ยไปหน้าตู้หมูไปแล้วหยั่นกัดจับพอไหมลูกล่นนะคะจับแม่จับแม่โอ้ยแม่มึงอกี้เห็นมอลาวไม่มีดาวสักดวงเลยใช่มีดกไม่มีดาวสักดวงเลย ปาปจุภัยปะจุภัยปะปะใชกไพ่นะายพอรึจุภัรูกจุภัยได้เลยต้มได้ต้มได้แล้วก็ตงค์น้อ,อ,อื่นโอ้เกือบพอสักไลอยนี่กลางคืนมามสิมืดจืถ้ามีแสงสัดหลาเซลอ์เข้ามาติดใครนี่ก็จะสียชีุ่นคักกีล่ลอนี่มันมืดยากนะี่เด,ด พอบุญน,นะว,นว่ามาซื้อ,พอแพงชราเซลมาติดจพวกสามสี่ปีเลยปิประตูขมาอ่ะาลงมาแลม่หรือแม่ลูกยังแย่ยๆแม่ดีใจนะ<ย>พอบุญกลับมาแล้วเหรอมาหอม่แล้วจเกลดอมารขแล้วพอสิจุจูบให้แม่ไหม ไอ้เราไม้แม่ชีชอบนไม้นี่ยแม่จะกินข่าวเราบ่พอหารพอเป็นลมนะฮะเดแม่ชีเอาน้ไม้านอนอยี่ลยตยไปเลยพาไปุยังไม่ได้มาบ่ม่มาบุ่ยังไม่เิ่เริดคไมาพี่มุณก็เริริแท้ให้เกิดไม่รกเอาเกิดไม่ใส่แล้วลูกเรา sẽ mẹ mẹ ao cộm hả, mẹ ao hả, mẹ ao cộm hả, đây hả. phải ao hả, đấy. phải, cò. phải cò อันนี้หืขัดแท่อันนี้เนาะน้องไม่งามขัดแท่อันนี้ไม่หายไม่ตู้กันสิหายแล้วเอามาต้มเองอุ๊บปอไปฉากดี่นอกเลยเนาะ ก็ใกจบคลิปก่อนต้มมะม่ากันพ hey. oh. right. ี่น้องแบบนี้นะจ้าวค่ะพุอพอเลยชิวไผ่ตื่นมาตื่นมาได้กินด้วนะหากระไพราแล้ไหมกระเพรอยู่นั่ห็นแล้วเห็นบ่มบ้านหากระไพ่พอจช่นหเห็นไ่เดังจะส่อนะจ้ะ Vâng, nhắm ạ Vâng, mẹ phải áo mỏ nhai mai xe con